สวัสดีค่ะ จากคลิปล่าสุดใน LILIFILM Introducing the L Family ก็ได้มีแฟนๆในโลกโซเชียลนะคะตาดีตาไวนะ พากันส่องไอเทมในห้องชุดของน้องลิซ่ากันใหญ่ คลิปนี้เนี่ยก็เลยจะพามาดูไอเทมเก๋ไก๋นะคะ 3 ชิ้นที่น้องลิสได้นำมาตกแต่งไว้ในห้องว่าไอเทมที่น่าสนใจมีอะไรบ้าง แล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันเลยค่ะ ไอเทมแรกนะคะ เตาผิงสไตล์โมเดิร์นค่ะ มีไว้เพื่อเพิ่มความเก๋ไก๋กับห้องนะ ราคาเบาๆนะคะ 340,000 วอน หรือประมาณเกือบหมื่นบาทไทย ไอเทมต่อไปชอบมากค่ะ เก๋มากก็คือเก้าอี้รับประทานข้าวนะคะ ถ้าดูในคลิปเนี่ยน้องน่าจะมีทั้งหมด 4 ตัว ตรงโต๊ะทานข้าว 3 ตัว แล้วก็เอามานั่งถ่ายภาพลูกๆอีก 1 ตัว อันนี้แพงนะคะ แพงนิดนึงเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าคุ้มค่ากับสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ประหนึ่งว่านั่งทีหนึ่งนี่แบบดูดีขึ้นมาทันตาเลยนะคะ ราคาประมาณ 1,500 ดอลลาร์ หรือตกตัวละประมาณ 45,000 มีทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4 ตัวนะ ก็คูณไปเลยค่ะ ก็เกือบ 200,000 ต่อมาทีวีค่ะ LG OLED 88 นิ้ว ที่ราคาสยดสยองพองขนมาก เกือบล้านบาททุกคน โอ้ my god สามารถซื้อรถยนต์ขนาดกลางได้เลย 1 คันนะคะเนี่ย แต่คงคุ้มค่านะคะสำหรับหนูตลิสที่เวลาว่างเนี่ยใช้ดูซีรีส์ของโอปป้ากงยู <laughs> อันนี้แซวนะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยก็จะได้ดูซีรีส์ของออนนี่จีซูนแล้วนะคะ หมอนหนุน Hermes บนโซฟาก่อนหน้านี้ก็ทำโซเอาไปแล้วนะคะ ด้วยราคาประมาณใบละ 18,000 เอาเป็นว่าเท่าที่ดูเนี่ยของตกแต่งแต่ละชิ้นก็ไม่ธรรมดาจริงๆนั่นแหละค่ะ เหมือนเจ้าของนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งดีไซน์แล้วก็ราคาเลย ถามว่า taste น้องดีไหม บอกคำตรงว่าดีมากนะคะ ตกแต่งห้องได้เก๋แล้วก็แบบสบายตาสะอาดสะอ้านดีมากค่ะลูก ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยแอดขอปิดท้ายไปด้วยลุคสุดน่ารักนะคะ เสื้อจาก Y Project ซึ่งราคาเอาเรื่องมาก เสื้อสีขาวตัวนี้นะคะ ราคาประมาณ 1,700 เหรียญหรือประมาณ 50,000 บาทไทยโอ้ my god เพิ่มเงินอีกนิดจะซื้อกระเป๋า Celine ได้ใบหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย กางเกงยีนสวยๆค่ะจาก Celine 770 เหรียญหรือประมาณ 23,000 บาทไทย ต่างหูสวยๆค่ะจาก Chrome Hearts ราคาประมาณ 1,080 เหรียญหรือประมาณ 32,000 บาทไทย สรุปราคาชุดนี้ 3 ชิ้นที่เราเห็นเนี่ยประมาณ 150,000 นะคะ พร้อมกับคำพูดที่ว่าฉันไม่รวยเธอก็รู้ ไอ้ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ